คนชาดีชฎาทุกคนนี่ เจอแล้วทุกคน นะฮะหาแบบคนเยอะมากนะฮะทุกคนนี่ฮะ นี่ฮะ มีไข่มุกด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่จะมีแบบชาเขียวมรกตก็มีนะทุกคน นะฮะ คนเยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะเข้าไปใน TikTok ได้นะฮะ ชาดี Facebook Page นะฮะ นี่คือไข่มุกปุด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  หอมมากเลยอ่ะ หอมชาไทย หอมมากเป็นแบบชาโบราณชาไทยทุกคน traditional tea ทุกคนชาดาชาดีชาดาทุกคน อุ้ยหอมกรุ่นมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนชาดีชฎาหอมมาก หอมชาไทยแบบหอมแบบของแท้ค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะคนนะฮะ หอมมากทุกคน หอมมากนะฮะนี่ฮะบรรยากาศของเกษตรแฟร์นะฮะทุกคนแต่ว่า สำนักงานใหญ่ของชาดีชฎาก็จะอยู่ที่ Terminal 21 นะทุกคนจะ search หาได้เลยเพจของเขาก็คือชาดีชฎานี่เลยค่ะ แล้วก็ TikTok ก็มี น่ารัก นี่ค่ะทุกคนชาดีชฎานะฮะทุกคนอยากให้มาอุดหนุนชาไทยค่ะชื่อดีมากเลยชาดีชฎาผวนคำได้นะฮะทุกคนหอมกรุ่นมากๆเลยทุกคนจ๋าเห็นไหมช่องของเรามีแต่อะไรดีๆถูกไหมฮะถ้าไม่ดีจริงเราก็ไม่นำเสนอเราก็จะไม่เหยียบไปนะฮะอันนี้พูดเรื่องจริงค่ะถ้าไม่คุณภาพจริงนี่ค่ะบรรยากาศทุกคน นะฮะอุดหนุนชาไทยกันค่ะทุกคนจ๋า ชาไทยชาดีชฎา ก็เนี่ยจะเดินกลับไปแล้วกลับไปที่ Baan khun more hostel ทุกคนนะฮะก็ไม่ไกลเลยนะฮะประมาณ 300-400-500 เมตรประมาณนี้นะฮะตรง ก่อนจะถึงเขาเรียกว่าอะไร BTS รัชโยธินอยู่ระหว่าง BTS เสนานิคมนะฮะใครที่มาละแวกนี้ปีละครั้งก็มาพักที่ Baan khun more hostel ได้แล้วก็มาหาชาดีชฎามาหาของกินอร่อยตามรอยช่องนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะไป เชียงใหม่แล้วก็ลำปางทุกคนก่อนจะไปตราดนะฮะเราจะไปแซบกันที่ตราดแล้วก็เราก็เพิ่งกลับมาจากประจวบเมืองน่ารักมากใครอยากไปดูข้างแว่นอ่าวมะนาวจะสวยมากน่ารักมากส่วนลิงที่เขาช่องกระจกอาจจะซนห้ามจอดรถทิ้งเอาไว้มันจะลื้อของกระจุยกระจายนะฮะจะต้องเป็นหูเป็นตาทุกคนจ๋าก็ลงจากรถไฟอ่าวประจวบจังหวัดประจวบก็เดินลงทะเลอ่าวประจวบได้เลยทุกคนนะฮะประมาณ400 เมตรเองเชื่อไหมทุกคนไม่รู้หรอกว่าไปประจวบเนี่ยทะเลอยู่ใกล้ๆรถไฟเลยทุกคน นะฮะ นี่ค่ะทุกคนชาดีชฎาชาเขียวแล้วก็ชามะนาวจ้าทุกคนจ๋า ดูดและอร่อยทุกคนหอมชาเขียวมาก หอมมากทุกคนและที่สำคัญนะเอกลักษณ์ ของร้านนี้ชื่อเขาเป็นเอกลักษณ์รสชาติเขากลมกล่อมอร่อยจริงละมุนหอมยืนเนี่ยระหว่างรอเนี่ยหอมมากแล้วก็หน้าตา ของการเป็นมิตรมีเสน่ห์ของคนขายยิ้มแย้มจริงใจดูรู้เลยว่าเป็นคนขายที่จริงใจมากอย่างเงี้ยเราควรจะมาสนับสนุนชาดีชฎานะ ถูกไหม เราต้องบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะสำหรับคลิปนี้เราโพสต์อาจจะบอกให้โลกรู้ว่าเรามีชาดีชฎาค่ะทุกคนเห็นไหมเหมือนอวยไหมไม่ได้อวยนะแต่อร่อยจริงนะอะไรดีเราบอกต่อนะเพราะเดี๋ยวนี้ร้านรวงมีเยอะแยะฮะไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปบอกต่อทุกร้านอะไรดีเราก็บอกต่ออะไรไม่ดีเราก็ไปผ่านไปเลยฮะอันนี้อร่อยมากขอบอกเดี๋ยวขอดูดอีกทีหนึ่งนะฮะ หอมกรุ่นทุกคน หอมกรุ่นหวานละมุน ทุกคนหอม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 ชื่นใจหวานกลมกล่อม โอ้สุดยอดทุกคนจ๋า เมื่อตอนเย็นเนี่ยที่เราทานไปเป็นชา ดำเย็นใช่ไหมอันนั้นก็แบบสุดยอดเหมือนกันอร่อยมากชาไทยเลยอะ ต้มตำรับ original traditional tea ทุกคนนะฮะ อร่อยมากทุกคนสินะฮะ เดี๋ยวเราเดินไป เราจะเจอร้านนี้อร่อยค่ะขนมหน้าหมาขาแมวมาทุกคน นะฮะฉะนั้นทุกคนถือว่าเป็นชาในดวงใจนะฮะของคนไทยได้เลยฮะชาดีชฎาถึงบอกว่าเวลาไปไหนเราจะมีอะไรที่ดีๆเราก็จะมาบอกต่อกันฝากติดตามช่องด้วยใครไปเที่ยวที่ไหนไปเชียงใหม่ลำปางชุมพรจะไปพักที่ไหนกินที่ไหนสามารถตามรอยมาได้เลยแสดงว่าร้านที่อยู่ในช่องนี้โรงแรมที่อยู่ในช่องนี้สมควรจะไปสนับสนุนจริงๆนะฮะเราถึงได้บอกต่อนะครับ ไอ้ทุกคนสิทุกคน นี่ฮะทุกคน อินุยากิฮะขนมหน้าหมาขาแมวทุกคนนี่ฮะ ไอเดียแซ่บนะฮะขอโทษจ้า ขนมหน้าหมาไอเดียแซ่บทุกคน นี่ฮะ ขนมหน้าหมาไอเดียแซ่บ เลิศมาก อ้ายทุกคนดูคนสิ เท่ากับคุณหมอโฮสเทลได้ไหมเนี่ย คือคุณหมอโฮสเทลอะข้างล่างจะเป็น ทันตแพทย์คลินิกอะนะฮะทุกคน แล้วก็เป็นคลินิกที่มีคุณภาพข้างบนก็จะเป็นที่พักเลิศมีห้องครัวห้องนั่งชิลตอนเช้าๆก็มีกาแฟนั่งถ่ายทำติ๊กต่ง TikTok ไลฟ์สดได้เลยทุกคนจ๋าแล้วก็เดินมางานเกษตรแฟร์เดินไปรัชโยธินก็เลิศมากทุกคนจ๋า แล้วก็อย่างนี้มีแบบสะสมแต้มด้วยนะใครพักบ่อยๆยิ่งคุ้มค่ะทุกคนมีแบบว่าที่พักฟรี1คืนสำหรับห้องเดี่ยว2คืนสำหรับห้องรวมอะไรประมาณอย่างนี้ทุกคนไปเดี๋ยวต้องกลับแล้วทุกคนจ๋าไปนั่งแซบต่อที่ห้องนะฮะ จะได้ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเรามา คุณหมอโฮสเทลมางานเกษตรแฟร์มาแซบมาเจออะไรบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ